สวัสดีครับ h ฮ p p เบอร์เดย์นะครับนายเอร์เทียนครบรอบ22ปีนะครับผมครับผมใช่ครับผมก็ใคร่อนใครก่อนเราต่อไปเรื่อยๆผลิตคอนเทนต์ดีๆใช่ครับผมก็ครบรอบ22ปีของนา e เอร์เทียนนะครับผมอัน v e r s a รีก็ ขออวยพ่อให้มีอีกหลายๆปีเลยนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากเนาะที่พวกเราสามคนได้มาร่วมงานในเอนเตอร์เทนในปีนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับทังปีถือว่าไล่เลี่ยงกับเราเลยนะคะครับผมใช่ใช่เลยครับใช่เนาะผมยี่สิบเอ็ดผมยี่สิบเอ็ดผมยี่สิบสามยี่สิบสามทั้งพี่ทั้งน้องเลยวันนี้ใช่ครับวันนี้เตรียมอะไรมาโชว์ให้เหลแฟนครับผมเอ่อตอนนี้นะครับก็มาในฐานะของทางเจมสทีทังไบงค์พินมีสิทธิ์นะครับผมก็ ดีใจมากๆเลยที่ได้มากับทางนายเอ็นเตอร์เทนนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆที่เชิญพวกเรามานะครับผมก็วันนี้ก็จะมีโชว์ดีๆแล้วก็เพลงดีๆคอยมามอบให้ความสุขกับชาวสยามพลากรวันนี้ครับผมแต่ว่าจะเปอย่ไรก็ต้อตาคอยเนาะครับผมใช่ครับครับผม ครับผมก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ไปครับผมประมาณ3าสวันที่แล้วเองครับผมมีเพลงชื่อว่าวันเกิดเธอครับผมก็ตอนนี้สามารถไปรับฟังกันได้แล้วที่ YouTube ของ r i ด์เซอร์มิสิแล้วก็ทางสตรีมมิ่งที่แพลตฟอร์มเลยครับผมแต่ก้าวในอนาคตเราครับคุยเพลงครับผมก็เป็นซิงเกิลแรกก็เป็นเดบิวต์เหมือนกันครับในฐานะศิลปินก็ขอบคุณมากๆสาหรับทุกการพอร์ตครับผมก็เดี๋ยวอนาคตก็จะมีโอกาสได้ทำเพลงได้เขียนเพลงได้ทำตรงนี้เพิ่มเติมแล้วก็เพิ่มผลงานเรื่อยๆครับ ใช่น,นะครับที่มาที่ไปของเพลงน,นี้คือถ้าผมคือที่มาที่ไปของเพลงน,นี้คือ,อเป็นการเขียนของเรากับไอเดียที่เราได้มาครับผมว่าถ้าเราจะเขียนเพลงชักเพลงหนึ่งที่วงบอกถึงวันเกิดของคนหนึงที่ไม่อยู่แล้วตรงนี้แล้วมันจะเป็นยังไงก็เลยเกิดออกมาเป็นเพลงน,นี้ครับผมก็เลยวันนี้ก็จะเป็นที่แรกเหมือนกันที่จะได้โชว์สดให้กับคนดูแบบไลฟ์ออเดียนต์เหมือนกัน, mm hmm. นครับผมก็ ถือโอกาสตรงนี้เลยเป็นการเล่นครั้งแรกแล้วก็อวยพรให้พี่เบิร์ตดีกับในเอนเตอร์เทนด้วยแล้วก็เข้าคอนเซ็ปต์พอดีตื่นเต้นไหมคะกับการจูสุดครั้งแรกของเราอุ้ยตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากแต่ก็รอเหมือกนกันนะผมว่าวันนี้จะเป็นยังไงคาดหออวังกับโชว์วันนี้ยังไงบ้างอุ้ยไม่อยากคาดหวังอะไรเลยครับผมแต่ว่าแค่เห็นคนเยอะขนาดนี้แล้วแค่เห็นประชาพรสยามวันนี้เราก็ดีใจามากๆครับผมโอ้ไม่ไม่ขนาดนั้น ตื่นเต้นทุกรอบครับผมผมตื่นเต้นทุกรอบเลยครับการจวัวครั้งนี้ค่ะงานแค่ไหนครับผหมายถึงงานนี้ใช่ไหมครับก็เตรียมตัวเหมือนกันครับวันนี้ก็มีเพลงมาจริงๆริงปอดก็เลยเพลงนึงมาด้วยใช่เตรียมเพลงมาผมก็เตรียมเพลงมาเหมือนกันก็รอดูแล้วกันครับว่าเป็นเพลงอะไรอ่าวันนี้การโชว์จะเป็นการขี่หรือว่าแบบการประสานร่วมมือกันครับอะไรนะฮะแน่นอนครอบครัวเดียวกันครอบครัวเดียวกันก็ต้องร่วมมือไปด้วยกันครับผม ไปด้วยกันไปได้ไกลครับผมคอนเซปต์คอนเซปต์เกมทีวีจริงครับผมครับผมก็เพิ่งเรียนจบไปครับก็ดีใจมากๆก็ตอนนี้มีเวลาทำงานแบบฟู่ทวามละก็กำลังรับปริญญาครับผมก็เดี๋ยวาเรื่องรับปริญญาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของเราอีกทีแต่ว่าวันนี้เรามาสนุกกันที่กับวันเกิดของนายสุเทพ เรามากเลยครับสำหรับทุกเสียงตอบรับก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแต่ก็ขอบคุณมากๆครับผมนอกจากจตลอดได้เกียรตินิยมการัดสอบใช่ครับใช่ีการเรียนไปด้วยแลว้วก็ทำงานไปด้วยมันคืออะไรโอโ้หรือว่ายากลําบากมากครับการได้เกียรตินิยมแต่ก็รู้สึกดีใจที่ทําได้ก็เอาอจริงๆก็คือเรื่องการแบ่งเวลาเนี่ยแ,แหละนอกจากการทํางานมันก็ต้องแบ่งเวลาตัวเองให้ไปเรียนด้วยเพื่อให้จบทันเพื่อนแล้วก็เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ ที่ควขวัอนของตัวเองตอนนี้คือการได้ทำง,งานที่เรารักนี่แหละแบบคู่รักตอนนี้ก็ำลังถ่ายเลไลฟ์เ่ะครับถ่ายด้กันเดียวกันน้ค,คผมแล้วก็เดี๋ยวมีผลงานอื่นตอนนี้กำลังซุ่มถ่ายอยู่เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวมีผลงานเพลงก็เดี๋ยวรอติดตามกันในเร็วนี้ครับเจอกันแน่นอนฮะ ผมที่อเมริกาใช่ไหมครับครับผมก็เพิ่งกลับมาจากนิวยอร์กแฟชั่นวีคครับผมในฐานะของคอมมิชชั่นบิกเกอร์ครับก็ในฐานะตัวแทนประเทศไท,ย,ทยก็ได้ไปเจอกับตัวแทนของประเทศอื่นๆด้วยในงานก็หนึ่งในนั้นก็เป็นสเตรททิสที่เป็นตัวแทนจากเกาหลีครับผมก็ได้พูดคุยกันได้คุยกันนิดๆหน่อยหแล้วก็ถ่ายรูปกันเนี่ยแหละครับวั้ไยไม่ได้คุยอะไรกันเย <c oughs> อะเลยครับผมก็แค่ทักทายสวัสดีแบบถามถ่ยกันเพราะว่าด้วยบรรยากาศด้วยบรรยากาศในงานที่ ทุกคนเขาต่างมีงานของตัวเองที่ต้องทํากันก็เลยได้เจอกันแค่ครั้เดียวครับผมเยกว่าผ้วมเอตลอดนะครับขอบคุณมากครับ่าผ่านตัวเฟเไลนเลยก็ง่ายอนก็ผ่านรเฟเไลเนอรเหมือกันครับเล่นกัน้องอรมเหือนกันแต่อาจจะอยู่คนะเรื่องกันนะผมล้วก็มีผลงานซีรีสตอนนี้ถ่ายอยู่เหมือกันครับผมเดี๋ยวาจะได้รู้เร็วนี้แล้ว ผลงานเพลงอดใจรอนิดนึงได้ฟังแน่นอนนะครับส่วนผลงานอื่นก็สามารถติดตามได้เลยใน g m นทีเนาะเดี๋ยวอัปเดตกันครับวงซุ่มของผมนะครับตอนนี้มีซีรีส์เรื่องซัมเมอร์ไนทความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมที่ออนอยู่นะครับทุกวันจันทร์เวลา12.30ทางจีนทีวี25ครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางบิวนะครับและส่วนตัวของผมเนี่ยก็มีเพลงที่เพิ่งพูดไปนะครับผมเพลงชื่อว่าวันเกิดเธอนะครับเป็นซิงเกิลใหม่ของผมเองแล้วก็เป็นซิงเกิลเดบิวด้วยนะครับผมก็ฝากไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ